ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาดันแรงนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะขึ้นแรงแดงหรือเปล่านะทุกคน เพิ่งเข้าเกมมานี่ก็เห็นเขารีแรงแล้วครับ โอ้โห ผมห่างๆไปนานนะผมที่ไม่ค่อยได้เล่นเกมนะทุกคน ตอนนี้ก็ เล่นมีโอกาสเล่น ประมาณสามชั่วโมงนะครับ มาได้เจอคนแล้วครับ สับยิง สับยิง สับยิงเป็นปืนร้อยนัด ไม่ต้องกลัวกระสุนหมดนะครับรัวเลยครับจังหวะนี้ยังไงเจาะไอวอลไปเลยครับ มาดีตั้งผมก็เจาะครับ ผมมีกระสุนเยอะร้อยนัดเจาะไปเลย มาดิมาสับยิงสับยิงแล้วล่วงไปนะครับ รีบซ้ำรีบซ้ำรีบซ้ำนะทุกคนเดี๋ยวมีคนมาลาดนะครับเหมือนจะมีเพื่อนมันอีกนะครับ ตัวหนึ่งนี่ไงว่าแล้วเจงอือหือเดี๋ยวตายวอ โอ้โหรวดเร็วเลยครับทุกคน เป็นยังไง มันจะอยู่อ้าวโอ้โหมันวิ่งไปนู่นแล้วครับยิง ยิง เห็นหลังแวบๆยิงไม่ทันต้องไปชาร์จแล้วครับคนดูถ้าที่จริงเวลาเล่นจริงๆทุกคนห้ามวิ่งแบบผมนะอันนี้ผมห้าวครับยิง ยิงหืมล่วงแล้วครับไม่เป็นไร นะผมก็ได้คิวแล้วครับเพื่อนผมล่วงผมต้องโดดไปซ้ำเพื่อไปช่วยเพื่อนต่อนะครับ ซ้ำไปเก็บไปสองไว้ยังไงเพื่อนโอ้โหเพื่อนน่าจะเก็บไปแล้วเอ้ยเจอตัวหนึ่งเราวิ่งไปเก็บไปดอกยิงสับยิงนี่ไงล่วงไปแล้วครับคนดู รีบไปชาร์จรีบไปชาร์จเผื่อมันจะมีที่ชุบตัวเองนะครับทุกคน มาดิ เอายังไงตอนนี้เจอไหมซ้ำไปเลยไม่ได้ชุบหรอกตัวผู้หญิง ว่าไงแม่สาวน้อยเออนี่โอ้โหเพื่อนเอาคาตานะฟันเลยครับตอนนี้ แล้วเหมือนจะมีคนข้างบนนะครับทุกคนยิงเราจับลูกซองขึ้นมาแบบนี้เรายิงยิงสองนัดไม่ตายยังไงสามนัดสี่นัดโอ้โหโคตรดียิงซ้ำไปเลย เก็บของแป๊บนึงเก็บของแป๊บนึงเฮ้ยมีคนมีคนแล้วยิงแล้วน่วงไปนะครับจังหวะนี้เราวิ่งไปซ้ำเอ้ยตัวไม่สาวน้อยเมื่อกี้นี่ไงเนื้อนี่ล่วงไปเลยครับ ไป ยิงต่อรีบไปซ้ำไปตัวนั้นนะครับ เพื่อให้ได้คิวเยอะที่สุดนะครับตอนนี้ เล่นแบบชิวๆนี่ไง จัดไปหกแล้วครับทุกคน ไม่เล่นนานกลับมาเล่นก็ตึงเหมือนเดิมนะครับเนี่ยอืมโมไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยมีคนอยู่ตรงที่จานดาวเทียมปะ ยิงขึ้นมาข้างบนนี่ ลงล่างยิง นี่หัวแตกโอ้โหคนดูบอกไว้เลยว่าร้อยนัดนี้เป็นปืนที่แบบ โกงมากๆนะครับคนดูยิ่งได้เล่นกับซองตัวละครก็คือยิ่งโกงมากๆเวลาว่างๆเดี๋ยวผมจะมาสอนว่าเล่นกับตัวละครไหนนะครับนี่ตัวผู้หญิงเมื่อกี้นะมาใหม่จะมาชาร์จผมได้ไงผมไม่ยอมนะครับตอนนี้ รีบไปนะครับผมซ้ำไปดิ แล้วตอนนี้ก็เหลืออยู่แปดคนแล้วนะครับคนดูยังไงด้านล่างมีการปะทะกันอยู่นะครับจอยวอ จอยวอแล้วยิงแล้วล่วงไปหนึ่งลงไปหนึ่งรีบซ้ำรีบซ้ำเดี๋ยวมีคนมาลานะครับทุกคนดู วิ่งมาอีกหนึ่งมาดิมาจะมาชุบกันหนอมาดิผมซ้ำไปแล้ว เก็บไปสิบแล้วครับคน ยิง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 อ้าวไอตัวนั้นมันยิงลาดเฉยเลย นี่แหละครับ ข้อดีของปืนไวนัทนะคนดูยิงคือไม่มีวันหมดนะครับกระสุนนะ กว่าจะหมดนี่ก็คือศัตรูก็วิ่งกระเจิงแล้วครับคนดูนี่ข้างล่างเหลือสองหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ มาดิสองหนึ่งก็มาผมไม่หวั่นอยู่แล้วครับ มาดิครับ จริงจริงจริงเห็นแล้วนะตัวหนึ่งเอ้าไอตัวหนึ่งน่าจะตายหมอกแล้วครับคนดูเหลือสองหนึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้มา มาดิ ยังไง วิ่งไปชาร์จเลยแล้วกันผมผมรีบผมรีบแล้วกระโดดมาแล้วยิงยิงลูกนี้ไม่มีนะครับสับปืนมาแล้วยิงไปแล้วสุดท้ายเป็นบูย่านะครับผมสิบเอ็ดคิวนะครับทุกคน